สวัสดีค่ะ พวกเรา The Kid Creator นะคะ วันนี้นะคะหม่าม้าจะมาแนะนำทิปของการเลือกซื้อเสื้อผ้าให้กับทารกแรกเกิดนะคะ เพราะว่าแม่แม่มือใหม่บางคนอ่ะ เป็นไหมคะว่าใกล้ๆคลอดนะ ยิ่งคิดไม่ออกเลยว่าจะซื้ออะไรจะเตรียมเสื้อผ้าแบบไหนให้ลูกดีนะคะ วันนี้ก็จะเออแนะนำมาจากประสบการณ์จริงนะคะ ที่เลี้ยงเด็กๆมาสามคนเนาะก็เลือกเลือกเลือกมาหลายอย่างหลายแบบนะคะ แต่ละคนเลี้ยงก็ไม่เหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เทคนิคที่ที่ใช้คิดคิดว่าก็น่าจะมีประโยชน์กับแม่ๆหลายคนนะคะสำหรับสิ่งแรกเลยเนาะที่จะซื้อเสื้อผ้าให้กับเด็กทารกแรกเกิดนะคะ ก็ให้แม่ๆดูที่เนื้อผ้าก่อนนะคะ เนื้อผ้าแนะนำให้เป็น cotton นะคะ เป็น cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าเป็น organic cotton เนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีเสื้อผ้าที่ทำมาจาก organic cotton นะให้เลือกหลายอย่างเหมือนกันนะคะ ก็สำหรับเนื้อผ้า cotton เองเนี่ยคุณสมบัติก็คือเขาจะระบายอากาศได้ดี แล้วก็ผิวสัมผัสอ่ะเขาก็จะนุ่มใช่ไหมคะ เพราะว่าเด็กทารกแรกเกิดเนี่ยมีผิวที่บอบบางเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกเนื้อผ้าให้เขาสวมใส่สบาย เขาจะได้สบายตัวไม่งอแงด้วยนะคะ แบบแรกที่จะแนะนำก็คือนี่เลย แบบผูกค่ะ เห็นไหมคะ เสื้อผ้าจะเป็นแบบผูกเนาะ มันจะป้ายมาด้านหน้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็ผูกข้างใน แล้วก็มีชั้นนอกผูกแบบนี้นะคะ ก็ คือแบบทำให้เขาสบายเนาะ เวลาพี่ที่เราจับเขาคว่ำหรือว่าจับเขาตะแคงพลิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดมีกระดุมมาบางทีมันก็อาจจะไปโดนเขาเนาะ แล้วก็จะเป็นชุดเสื้อกับกางเกงแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบที่สองก็จะเป็นแบบกระดุมเสื้อผ้านี่ อันนี้มาจากประสบการณ์จริงที่ใช้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบกระดุมเนาะ ทั่วไปก็จะมีรังดุม แล้วก็อีกแบบนึงก็จะเป็นกระดุมแบบปั๊มนะคะ กระดุมแบบปั๊มก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ที่จะแบบแน่นๆ ติดแน่นๆอย่างนี้เลยเนาะ แล้วก็อีกแบบนึงนะคะที่นิยมกันมากก็จะมีเป็นบอดี้สูท บอดี้สูทก็จะมีแขนยาว แขนสั้น ขา ขาสั้น อันนี้ก็เป็นแบบขาสั้นขายาวเนาะ แล้วแต่ อันนี้ก็จะเป็นที่นิยมเหมือนกัน แต่ละอย่างก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะคะ จากที่ใช้อะโดยส่วนตัวถ้าสำหรับเด็กแรกเกิดแล้วอะก็อยากจะแนะนำนะคะ ให้แม่ๆซื้อแบบที่เป็นแบบผูกแบบนี้นะคะ นี่เพราะว่าเหมือนเราไม่ต้องแบบใช้ความรุนแรงในด้านในในในตอนที่เวลาเราแบบติดกระดุมอย่างนี้นะคะ ก็นี่แนะนำแบบนี้ก่อนในในช่วงแรก แต่ว่าถ้าใครชอบที่เป็นแบบบอดี้สูท บอดี้สูทก็มีข้อดีตรงที่บอดี้สูทเนี่ยเขาก็จะแบบปิดปิดพุงปิดปิดหน้าอกแบบคือจะจะไม่เปิดเนาะแบบบางทีกางเกงอย่างนี้ใช่ไหมคะ ใส่ไปอ่ะมันก็อาจจะแบบมีการแบบเสื้อหลุดออกมาจากกางเกงอะไรเงี้ยก็ได้นะคะสำหรับบอดี้สูทเนาะก็มีหลายแบบให้เลือกนะคะ แขนสั้นแขนยาว แต่ว่าบอดี้สูทเนี่ยที่เคยใช้มาข้อเสียของบอดี้สูทก็คือเวลาที่เราเปลี่ยนแพมเพิร์สลูกอะค่ะ เคยเป็นไหมไม่รู้แม่แม่บางคนเคยเป็นไหม เวลาเปลี่ยนแพมเพิร์สเขาอะเนาะเปลี่ยน diaper อย่างเงี้ย คือด้านเนี้ยก็จะอยู่ตรงก้นใช่ไหมคะ ก็จะแบบเหมือนเลอะง่ายก็จะลำบากนิดนึงอะไรเงี้ย แต่ว่า ถ้าเป็นเสื้อกางเกงก็คือถอนเกงออกมาเลย ก็จะเหลือแต่เสื้ออย่างเงี้ย เวลาทำความสะอาดเขาก็จะง่ายหน่อย ส่วนเป็นแบบกระดุมอะค่ะ บางทีอะที่เราจับเขาคว่ำแบบเนี้ย กระดุมก็อาจจะไปทำให้ผิวเขาแบบเป็นรอย หรือว่าไปแบบเขาเรียกว่าอะไร ทำให้ช้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าผิวเขาว่าบอบบาง แล้วก็เนื้อผ้านะคะ ก็ให้แม่ๆก็เลือกเลือกตามแบบ เออที่เราที่เราอยู่อากาศที่เราอยู่อะเนาะ อย่างเช่นวันนี้เราอยู่ห้องแอร์ก็ใส่หนาว เออมันจะหนาวหน่อยก็ใส่หนาหน่อย หรือว่าแบบเป็นคอตตอนที่บางหน่อยก็ได้ แล้วถ้าสำสำหรับแบบรู้สึกว่าวันนี้อากาศร้อนมากนะคะ ก็จะแนะนำเป็นแบบนี้ เป็นผ้าเขาเรียกผ้าป่าน ผ้าป่านก็จะบางๆอย่างนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ใส่สบายมาก อย่างนี้นะคะ สำหรับไซส์ที่แม่ๆจะซื้อนะคะ สำหรับเด็กแรกเกิดอ่ะ ก็จะแนะนำเป็น ห้าสิบ กับ หกสิบ นะคะ แต่ว่า ข้อที่ควรทำก็คืออย่าซื้อเยอะค่ะ เพราะว่า ห้าสิบ กับ หกสิบ เนี่ย คิดว่าบางคนอ่ะใส่ได้ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ บางคนก็อาจจะ หนึ่ง เดือนแค่นั้นเองนะคะ ถ้าเราซื้อมา เจ็ด ชุด แปด ชุดอย่างเงี้ยใส่ไม่ทันแน่นอน เพราะว่าเขาโตเร็วนะคะ เบบีเนี่ย ไซส์ที่ใส่ได้นานหน่อยก็จะเป็น เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นะคะ ก็จะได้หลายเดือนอยู่ บางคนถ้าเกิดว่าประหยัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เจ็ดสิบ ก็ได้ แล้วก็พับแขนเอาอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะแบบประหยัดค่ะ ใส่ได้นานนะคะ ส่วน เวลาที่ออกไปนอกบ้านอ่ะเนาะ ก็ถ้าสมมุติเราใส่เป็นบอดี้สูทใช่ไหมคะ สำหรับเด็กเล็กอะตอนเวลาออกไปนอกบ้านไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยนะคะ เห็นหลายคนแล้วที่แบบใส่อย่างเงี้ยมา แล้วก็แบบลูกอะขาแบบโผล่ออกมาอย่างเงี้ย แล้วถุงเท้าก็ไม่ใส่อะไรอย่างงี้นะคะ คือบางทีเขางอแงอาจจะเป็นเพราะเขาหนาวก็ได้ อยากให้แม่ๆนะคะ ระวังว่าเวลาพาเด็กๆออกไปข้างนอกอะให้เขาอบอุ่นมากที่สุดจะดีนะคะ ถ้าเกิดว่าแบบเราอาจจะแบบไม่สะดวกใส่กางเกงใช่ไหมคะ ก็จะเป็นแบบผ้าห่อตัว ผ้าห่อตัวก็ผืนก็จะใหญ่หน่อยเนาะ ก็จะได้แบบช่วยให้เขาแบบอุ่นๆนะคะ เวลาแบบเด็กออกนอกบ้านก็อุ่นดีกว่าเนาะ ถ้าออกไปหนาวเขาก็บอกเราไม่ได้ใช่ไหมว่าหนาว บางทีเขาก็อาจจะงองแง เราก็หาเหตุผลไม่ได้ว่าเอ๊ะเพราะอะไรทำไมเขาถึงงองแง บางทีก็อาจจะเป็นเพราะเขาหนาวได้นะคะ
ส่วนวิธีการห่อนะครับ ที่ใช้ผ้าแบบนี้นะครับ เคยทำลงไว้ให้แล้วนะครับ ลองเปิดเปิดหาดูนะครับ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ใน description ให้อีกทีแล้วกันครับ เผื่อใครอยากดูวิธีการห่อด้วยผ้าแบบนี้ครับ
โอเค สำหรับวันนี้นะคะก็เทคนิคการเลือกซื้อเสื้อผ้าของเบบีนะคะ แรกเกิดก็ประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะมีประโยชน์กับใครที่กำลังคิดไม่ออกว่าจะเตรียมเสื้อผ้าของลูกยังไงดีนะคะ ก็อาจคิดหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าครั้งหน้ามีเอ่อ เคล็ดลับอะไรนะคะที่จะมาแชร์ เดี๋ยวจะรีบทำแล้วก็เอามาแชร์เลยนะคะ เพราะว่าประสบการณ์การเลี้ยงเด็กสามคนเนี่ยก็สามเรื่องสามแบบเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะไว้เอามาแชร์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ บ๊ายบาย
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับ เราก็อยากจะรู้ว่ามีคนอยากดูเราหรือเปล่านะครับ ช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ